เงา พอแล้ว แค่นี้ตัว โอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วครับนี่มื้อนี้มาทำอยู่ทำกินเมนูยามเย็นเนาะครับ
โอ้
นี่ตั้งกระทะร้อนๆใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยพอดีพอดี มาใส่ตามไปด้วยหัวกระเทียมทุบหัวหอมแดงทุบกับ พริกเม็ดสุกหั่นซอยนี่ครับนี่ ใส่ลงไปนิดหน่อยพอดีพอดีพอได้รสชาติหอมหอม นัวนัวนะครับ จัดไปเลยเมนูบ้านๆปลาสายเป อาหารยามเย็นมื้อนี้ครับ มาปรุงรสชาติพร้อมเลยใส่น้ำปลาเพื่อมีเพิ่มความเค็มลงไป กระทะร้อนๆเลยครับ
โอ้ยหิวกุกเลย
นะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปเพิ่มความเข้มความนัว ได้กลิ่นหอมๆจาก
โอเค ไม่เจอ
น้ำมันหอย ตามไปด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อย จะได้เพิ่มรสชาติเพิ่ม ความนัวเข้ามาอีกเพิ่มเติมให้เข้ากันนะครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อยเนาะจะได้นัวนัว ผงนัวขยายลิ้นขยายความแซ่บนิดหน่อย ตามความชอบเนาะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะตามลิ้นตามปากของแต่ละคน นี่ครับ ผัดให้เข้ากัน
นั่นแหละ
ใส่ผักบุ้งลงไปครับนี่ผักบุ้ง ใส่ลงไปให้หมดเลย ผัดผักบุ้งครับโอ้โหผักบุ้งผัด ใส่เครื่องปรุงนัวนัวจัดจัดกลิ่นหอมฉุนชวนหิวมากๆโอ้โห ใส่ผักบุ้งลงไปแล้วครับผัดให้เข้ากัน
เอาน้ำมาเลย โอ้ย
ผัดผัดไป ให้เข้ากันทั่วกระทะครับนี่ผักบุ้งก็เริ่มจะสลดแล้ว เริ่มสลดเริ่มนุ่มๆนุ่มๆแล้ว ทำไม่ยากไม่ง่ายเมนูบ้านๆผัดผักบุ้งนี่ครับนี่ ผัดผักบุ้ง
พัดยากเลย
เต็มเต็มเลย อืม กินอยู่กินง่ายกินแซ่บกินนัว กินอยู่ตามแบบพอเพียงตามที่บ้านเรามีเราก็ทำกิน กินเมื่อไหนก็แซ่บ กินอยู่แบบพอเพียง เมนูบ้านปลาสายเปย์ครับนี่จวดจวดแซ่บนัวน้ำกันเด้อมื้อนี้ครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โห ดูสีสันครับสีสันกลิ่นหอมชวนหิวมากๆเลย จวดจวดนัวนัวไปน้ำกันครับ พร้อมอยู่พร้อมกิน ปัดเชอ อาหารบ้านๆเมื่อนี้ ผัดผักบุ้ง แต่ไม่ใช่ผัดผักบุ้งไฟแดงนะเพราะว่าไฟไม่ไหม้ไม่ลวกลงกระทะถึงไม่เห็นแสงไฟ
ปลาเฮ็ดดอก
อันนี้คือผัดผักบุ้ง
ปลาเฮ็ดดอกตรงนั้น
ผัดผักบุ้งแบบเมนูบ้านๆอืมเป็นอย่างนี้แหละครับแซ่บนัวอยู่แล้ว พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับพร้อมตักใส่ ถ้วยใส่ชามพร้อมอยู่พร้อมกิน กินกับข้าวสวยร้อนๆโอ้ยสุดยอดมากๆหรือว่า ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาปั้นแล้วตุ้ยตุ้ยตุ้ยกินนี่ครับ
โอ้ เจ
แซ่บมากอย่าบอกใครต้องบอกกันของแซ่บเนาะ
เจหรอวะนี่
แบ่งปันกันกิน มาครับจัดเต็ม กินอยู่กินอิ่มกินแซ่บกินนัวด้วยกันครับมื้อนี้ มาครับผมตักใส่ถ้วยใส่ชามเสร็จเรียบร้อยมากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟด้วยกันนะครับ อืมก่อนกินจัดเต็ม โอ้โหนนนะครับสีสันนะ ฟาบ อือหือ แซ่บนัวแซ่บนัว จัดจ้านจัดจ้านครับกลมกล่อมกลมกล่อม ว้าว แซ่บแซ่บน้ำกันครับมื้อนี้ ผัดผักบุ้งครับ